ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะ วันนี้อยู่เกมดาบพิฆาตอสูรนะคะ Demon Slayer นั่นเองนะ คือทีนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ลง Demon Slayer ใช่ไหม ซึ่งเซิร์ฟจีนย่อนะคะที่ทุกคนเล่นกันอยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีตัวละครใหม่ นั่นก็คือในส่วนของอิโนสุเกะ เข้ามาสักพักแล้ว ต่อไปน่าจะเป็นโอมาไนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเลยพามาดู gameplay นะคะของคนที่เล่นเซิร์ฟแบบจีนตั้งแต่ดั้งเดิมเนาะว่าอิโนสุเกะเนี่ย ถ้าเป็นดาวรุ้ง3ดาวรุ้ง4ดาวรุ้งเนี่ยมันเดือดขนาดไหนนะนั่นก็คืออิโนสุเกะร่างนี้นั่นเองนะทุกคนก็น่าจะเพิ่งเข้าใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูแล้วกันว่าเขาปั้นอะไรยังไงแล้วก็ไปลงสนามเนี่ยเดือดแค่ไหนนะก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยเป็นไงก็ไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลยมาทุกคนเดี๋ยวพามาดูอิโนสุเกะนะคะ4ดาวรุ้งนั่นเองนะสำหรับอิโนสุเกะของเขานะคะก็เวล360เนาะ4ดาวรุ้งนะคะส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะ คือสีแดงนะคะออร่านะคะ5ดาวแดงด้วยนั่นเองนะทุกคนก็อันชิ้นแรกนะคะที่เป็นดาบเนี่ยก็จะเป็น HP เนาะ 39,264 เนาะ ATK 10,000 กว่า cri นะคะ 2% เนาะ อันนี้มันจะแอบแปลแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเป็นเซิร์ฟจีนย่อที่ทุกคนเล่นที่มันลด 99% อ่ะมันจะเติมค่อนข้างถูกกว่าแล้วก็แปลค่อนข้างดีกว่าแต่ว่าข้อดีของเซิร์ฟนี้คือเหมือน frame rate มันค่อนข้างลื่นกว่าเวลาเล่นแบบว่า gameplay อะไรเงี้ยคือถ้าไปเล่นเซิร์ฟไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมหรือเป็นแค่เฉพาะคอมเจแต่เจเวลาเจไปเล่นเซิร์ฟลด 99 frame rate มันจะ drop นิดนึงแต่ว่าเซิร์ฟเก่าที่ไม่ได้ลดสักบาทเนี่ยมันจะ frame rate ค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าก็ข้อเสียคือแปลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแปลแบบแปลโง่นิดนึง <laughs> อันนี้ชิ้นที่2หมวกก็เป็น HP ATK เนาะแล้วก็มี hit 2% นั่นเองนะที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ แล้วก็เสื้อนะคะก็เป็น HP เนาะ ATK แล้วก็ DI นี่จำไม่ได้ว่าเกี่ยวกับแบบอะไรว่าลืมspeed หรือว่าเกี่ยวกับ cri อะไรประมาณนี้แหละ น่าจะ cri เพราะว่า speed มี SPD อยู่แล้วเนาะอันนี้จะเป็น HP เนาะ 40,000 ATK 10,000 แล้วก็ speed เนี่ยอยู่ที่ 5 นั่นเองนะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของ rune นะคะ rune นะ rune ลุงเนาะใส่ไปในส่วนของอันนี้ Berserk นะคะตำนานความโกรธความเสียหายวิกฤตเพิ่มขึ้น 36% เนาะแล้วก็มีสะท้อนความเสียหายนั่นเองนะเมื่อได้รับความเสียหายมีโอกาส 50% ที่จะต้านความเสียหายนั่นเองนะชิ้นที่2เนี่ยเป็นในส่วนของเจาะเกราะเนาะก็คือเมื่อโจมตีจะมองข้าม ค่าป้องกันของเป้าหมายก็คือเจาะเกราะ 33% เนาะแล้วก็หากเป้าหมายถูกโจมตีเป็นหน่วยแท้งหรือว่าสนับสนุนนะคะก็จะมีการโจมตีเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปชั่วคราวด้วยก็คือตีแท้งแรงนะคะตี บัฟเฟอร์แรงอะไรประมาณนั้นพวกตัว heal ต่างๆเนาะแล้วก็มีโอกาสนะคะ 48% ที่จะสามารถปล่อย skill ได้2ครั้งประมาณนี้แล้วก็ rune อันนี้นะคะใส่เป็นเพิ่ม speed เนาะให้กับอิโนสุเกะแล้วก็มีในส่วนของอันนี้น่าจะเป็น True Damage ปะตำนานสั่นไหวระหว่างต่อสู้ความเสียหายที่เกิดจากทักษะที่ใช้งานอยู่จะผันผวนในช่วง 110% ถึง 125% นะอุปกรณ์เฉพาะนะคะก็อัพไม่มีอะไรนะคะก็ปกติเลยของตัวอิโนสุเกะเนาะ สถานะความเสียหายได้รับครั้งเดียวจะไม่เกิน 50% ของค่าพลังชีวิตปัจจุบันนะคะและเมื่อเริ่มต้นแต่ละรอบหากได้รับความเสียหายที่ร้ายแรงนะคะครั้งแรกเนี่ยจะรอดพ้นจากความตายนะแล้วก็รักษาค่าชีวิตสูงสุด 50% เนาะก็คือ โดน damage เนี่ยก็จะไม่เกิน 50% ของ HP แต่ว่าถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยก็จะฟื้นขึ้นมาด้วย HP 50% เนาะได้รับการรักษาเพิ่มเติมนะคะ 20% ในการลดความเสียหายนะคะจะคงอยู่จนถึงรอบสิ้นสุดนะคะก็คือจะคงอยู่จนจบเนาะสัตว์อาวุธเนี่ยใส่ไปในส่วนของโซ่ตรงนี้นะคะอันนี้จำไม่ได้ว่ามันเพิ่มอะไรคริหรือเปล่าไม่ชัวร์อ๋อ น่าจะเป็น debuff ปะใช่ไหมขอไม่พูดถึง skill แล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะมันมีแปลอยู่ในเซิร์ฟจีนที่เป็นลด 99% เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันเลยดีกว่าเนาะ จริงๆก็เขาใส่มาแค่รอบตรงนี้นะ 3 vs 3 นะคะเดี๋ยว ลองดูนะคืออิโนสุเกะเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น DPS ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะเดี๋ยวดูความลื่นนะคะของเซิร์ฟหลักนะเซิร์ฟหลักเซิร์ฟเก่าแล้วกันเรียกว่าเซิร์ฟเก่าแล้วกันเนาะอันนี้นะคะก็เปิดมาด้วยสัตว์เทพก่อนเลยนะคะนี่แล้วก็ไล่จ้วงไป อันนี้เป็นเซนิสึสายฟ้านะทุกคนเซนิสึร่างทองนั่นเองนะอิโนสุเกะนะคะก็ไล่จ้วงไปก่อนเลยนะ แรงโคตรแรง คือเทนเงินเนี่ยคือเขาใส่ damage DPS 2 ตัวนะคะมีเทนเงินด้วยแล้วก็มีในส่วนของตัวน้องหมูป่าด้วยเนาะอิโนสุเกะนะคะ โอ้ย ฝั่งนี้จะได้เล่นไหมเนี่ยเซนิสึร่างทองนะคะอุตส่าห์เอามาลงสนามน่าจะหลับแน่เลยเพราะว่า เอ้ยจริงๆเขาก็ DPS 2 เหมือนกันนะโอบาไนเนี่ยก็ DPS นะแล้วก็เซนิสึร่างทองเนี่ยก็ DPS ฝั่งนี้ก็เทนเงินนะคะ DPS แต่เทนเงินน่าจะเหนือกว่าไหมคิดว่า เพราะว่าเทนเงินเขาเป็นดาวลุงด้วยไงประเด็น อ่ะ น่าจะได้เห็น ulti ไหมจะได้เห็น ulti น้องไอ้นี่ป่ะมีคนบอกเจนนะคะว่าให้ปิด buff เนาะถ้าอุ้ยกดผิดนี่ ulti มาแล้วทุกคน วิ่งไปนะคะแล้วก็จ้วง เอ้ย3,398 หมื่นนะคะมีคนบอกว่าให้ปิด buff นะมันจะดีขึ้นอ่ะ <laughs> ปิด buff ปุ๊บค้างเลยเพิ่งชมนะว่าเซิร์ฟนี้คือมันแบบว่า เขาเรียกอะไรนะลื่นใช่ไหมมาทุกคนถัดมาขอข้ามนะคะมาดูอีกแมตช์หนึ่งดีกว่าอีกคู่หนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยก็จะมีความแบบว่าสูสีขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นดาวรุ้งเท่ากันด้วยนะคะแล้วก็มีเรนโกคุเนี่ยค่ะตรงนี้เนาะแล้วก็มีชื่ออะไรนะมิจิคัตสึใช่ไหมมิจิคัตสึนะคะที่เป็น DPS ที่เข้าก่อนหน้านี้จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแต่ว่า คือต้องบอกว่าเทนเงินนะคะร่างปีศาจเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแรงแบบแรงมากนะทุกคนก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นคือถ้าวางคู่กันกับน้องอิโนสุเกะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่แต่จริงๆคืออิโนสุเกะก็แรงเหมือนกันใครที่ยังขาด DPS อยู่อะไรเงี้ยก็คือต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ว่าใครที่ DPS ค่อนข้างล้นอยู่แล้วมีเทนเงินมีมิจิคัตสึแล้วยังจะเอา เซนิสึร่างทองอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเอานะทุกคนเพราะว่ามันตำแหน่งค่อนข้างทับซ้อนกันโอ้โห ดูมิจิคัตสึเจ็บจัดนะฮะมิจิคัตสึอันนี้กระเด็นมิจิคัตสึคือค้างไปเลยนะฮะ โอ้โหแล้ว One More Time ติด combo แบบนี้รัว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  โดนเทนเงิน100 ล้านโอ้โหคือแบบ หายอะครับมิจิคัตสึ1ดาวลุงก็1ดาวลุงเหอะหายนะรอบนี้น่าจะเอาเรนโกคุหลับปะเนี่ย เกือบหลับแต่กลับมาได้นะมูซันคือเจ็บเจ็บจนค้างกระเด็น มูซันเจ็บจนค้างอีกแล้ว คือต้องบอกว่าเทนเงินเนี่ยเป็นถ้ามีเทนเงินอยู่แล้ว แล้วก็ อาจจะวางแผนเอาเซนิสึร่างทองอะไรเงี้ยก็ คือก็อาจจะไม่ต้องเอาก็ได้นะ เพราะว่า DPS มันค่อนข้างเยอะเกินไป ถ้าแข่งทวยเทพมันก็แข่งกัน 3 ทีมเนาะทุกคน เดี๋ยวจะลองให้ดูคร่าวๆด้วยว่าทีมที่เป็นเซิร์ฟเก่าเนี่ยเขาวางจัดกันยังไงเนาะว่าทีม 1 ทีม 2 ทีม 3เขาใส่ DPS อะไรยังไงเลโกคุจริงๆหลายคนน่าจะมีใช่ปะเพราะว่า เหมือนตอนเซิร์ฟ199มันตอนนั้นมันแจกหรือเปล่า หรือมันแจกหมูสันมันลืม คือค่อนข้างที่จะลดเยอะอะมาละ ulti ของน้องหมูป่า มันติของน้องหมูป่าวิ่งวิ่งและ คือ heal ได้ด้วย ต้องบอกว่าเป็น DPS ที่ค่อนข้างที่จะ support ตัวเองได้พอสมควรประมาณนั้น ค้างอีกแหละ ulti เสร็จปุ๊บค้างเลย ลองให้ดูหลาย ๆ ทีมดีกว่าว่าเขาแบบจัด DPS ทีม 1 ทีม 2 ทีม 3 ยังไงเนาะอย่างเช่น คนนี้นะคะก็คือ ฝั่งนี้เขาใส่ตัวมาไม่ครบนะ น่าจะไม่ค่อยมีตัวเล่นหรือเปล่า อันนี้คืออย่างอันนี้ที่ 1 ใช่ไหมเขาจะใส่เป็นมิจิคัตสึกับเรนโกคุคู่กันเนาะแล้วก็ทีม2เนี่ยเป็นเทนเงินคู่กับน้องหมูป่าเนาะทีม3เนี่ยก็เซนิสึร่างทองนะคะโซโร่นะคะเลเวลลิ่งอ๋อไม่ใช่ ก็จะมี support 2ตัวใช่ไหมอันนี้แทงป่ะนะจำไม่ได้แล้วก็ตัวนี้ก็ช่วยโดมาก็ช่วยอยู่นะ แล้วก็อย่างทีมนี้นะคะเขาอันนี้ใส่เซนอิสึเรนโกคุเนาะคือเรนโกคุเนี่ยจริงๆก็เป็นแท้งแต่ว่า damage ค่อนข้างแรงนั่นเอง อันนี้มิจิคัตสึกับโอบาไนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเทนเงินโอ้ยอันนี้เขาใส่เทนเงินคู่กับไอ้นี่ คืออะไรนะยูริจิปะ ไม่ใช่ยูริจิมัน นั่นแหละตัวนั้นแหละอันนี้ก็คือต้องบอกว่ามิจิคัตสึเป็นตัวละครที่ค่อนข้างยอดนิยมนะแล้วก็เทนเงินร่างปีศาจเนี่ยค่อนข้างนิยมเนาะแล้วก็คนนี้คือเขาก็ใส่เป็นในส่วนของ มีโอบาไนเนาะโอบาไนแล้วก็อันนี้เป็นโอบาไนร่างเก่านะทุกคนไม่ใช่โอบาไนร่างงูแล้วก็เป็นในส่วนของเซนอิสึนั่นเองนะซึ่งจริงๆอ่ะคือตัวละคร damage มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะบางคนก็เลยอาจจะไม่ได้เอาน้องหมูป่าเนาะแต่ว่าใครที่ตัวละคร damage ไม่พอคืออาจจะเข้ามาช่วงหลังอะไรเงี้ยไม่ได้มีแบบไม่ได้เก็บมิจิคัตสึไม่ได้เก็บอะไรเงี้ยก็น้องหมูป่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนั่นเองนะก็คือเอามาเสริม support ได้จริงๆก็คือ ทีมแรก DPS 1 ตัว แล้วก็ทีม 2 2 ตัวทีม 3 อาจจะ 1-2 ตัวนี้ใส่มา 2 ตัว คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะมีบาซาเนมิหลายๆคนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลองดูทีมนี้นะฮะ อันนี้ก็ซาเนมิโอบไนคู่กันมาอันนี้ใส่มิจิคัตสึกับน้องงูนะคะ อันนี้งูเดียวกันนะ งูเดียวกันแค่ใส่ skin นะทุกคน อันนี้ก็เทนเงินเทนเงินรับจบนะคะอันนี้ใส่เป็นมิจิคัตสึนะแล้วก็อันนี้ก็อ๋อมีน้องชิโนบุด้วยแต่ว่าเซิร์ฟใหม่น่าจะไม่ทันกันมาชิโนบุใช่ปะอันนี้มีเซนิสึร่างทองประมาณนี้ในส่วนของการจัดทีมนะคะก็ลอง ปรับดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเซนิสึร่างทองเนี่ยน่าจะใกล้เข้ามาแล้วแล้วก็คิดว่าตัวละครที่เป็นตัวละครตู้ถัดไปอะไรเงี้ยก็น่าจะมีความค่อนข้างอาจจะเป็น DPS อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเขาน่าจะอิงในส่วนของปราสาทไร้ขอบเขตอะไรเงี้ยอาจจะเป็นน้องชิโนบุไหมที่เป็นร่างตะขาบก็ต้องลองดูกันอีกทีนึงเนาะอ่ะประมาณนี้ละกันเนาะมาแบบไวๆก็ไม่ไวก็10 นาทีอยู่นะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะชอบยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่มื้อเจอไอ